ที่จริงพี่แค่ถ่ายรูปไว้ก็ได้ ผมก็นึกว่ามีใครตาย โอ้โห ติดอยู่นี่ตั้งแต่บ่ายบ่ายห้าสิบอ่ะ โอ้ ผมจนกระทั่งถามพักพวกผมพักพวกผมเดินมาดูบอกติดฟอร์จูเนอร์คันเดียวถ้าแทนที่พี่จะเลื่อนไปเขาน้อยแล้วก็ถ่ายรูปไปก็ได้ รู้ว่ามันเกิดอุบัติเหตุ ก็รู้ว่าให้คนเจ็บเข้าไปรถพี่มันเจ็บไหมล่ะรถพี่มันไปได้ปัดโธ่ไอ้ห่าผมจะไประยองติดงานชิบหายไว้ป่วยเนี่ยเพราะพี่เนี่ย ติดฟอร์จูเนอร์คันเดียว โอ้โห ตั้งนาน ที่จริงพี่แค่ถ่ายรูปไว้ก็ได้ ผมก็นึกว่ามีใครตาย โอ้โห ติดอยู่นี่ตั้งแต่บ่ายบ่ายห้าสิบอ่ะ โอ้ ผมจนกระทั่งถามพักพวกผมพักพวกผมเดินมาดูบอกติดฟอร์จูเนอร์คันเดียวถ้าแทนที่พี่จะเลื่อนไปเขาน้อยแล้วก็ถ่ายรูปไปก็ได้
มีคนเจ็บนะ
รู้ว่ามีคนเจ็บพี่ก็แค่เลื่อนไปข้างหน้าบัดโถคนอื่นเขา
ไม่ไม่มันมีคนเจ็บไง
ก็รู้ผมเข้าใจพี่ก็เกินไปแทนที่พี่จะถ่ายรูปแล้วพี่ขยับให้คนอื่นเขาไปเขาเดือดร้อนกันทั้งถนนแล้วเพราะพี่อ่ะรู้ว่ามันเกิดอุบัติเหตุ ก็รู้ว่าให้คนเจ็บเข้าไปรถพี่มันเจ็บไหมล่ะรถพี่มันไปได้ปัดโธ่ไอ้ห่าผมจะไประยองติดงานชิบหายไว้ป่วยเนี่ยเพราะพี่เนี่ย เออไอ้ แม่งกูก็ติดอยู่ตั้งนานไอ้ติดมึงคันเดียวไอ้ มึงก็เลื่อนได้มึงก็ไม่เลื่อน ไม่ใช่กูพูดถูกไหม แม่ง เออติดอยู่ตั้งนานอ่ะพี่ มันเกินไป ใครๆเขาบอกให้เลื่อนหน่อยแม่งก็ไม่เลื่อน ไอ้